สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็เป็น YouTube เรื่องของหรมนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนกัน ไม่ทราบว่านักเรียนสวมแมสหรือเปล่านะคะ ดูแลป้องกันตัวเองนะคะ ในช่วงวิกฤตระบาดโควิดช่วงนี้นะคะ อย่าลืมป้องกันตัวเองด้วย เดี๋ยวเราไปดู YouTube เรื่องหรมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ ในวันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์ในหน่วยตัวประกอบของจำนวนนับกันค่ะ ซึ่งวันนี้พิมพ์และจอยจะมาช่วยสอนน้องๆด้วยค่ะ ถ้าน้องๆพร้อมกันแล้ว เราไปหาพิมพ์และจอยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พิมพ์และจอยกำลังเล่นกระดานตัวประกอบกันอยู่ค่ะ เพื่อนๆสนใจมาเล่นด้วยกันไหมคะ ถ้าสนใจก็ตามมาเลยค่ะ เพื่อนๆยังจำกันได้ใช่ไหมคะ ว่าตัวประกอบของจำนวนนับใด ๆ คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว เพื่อนๆจำความหมายของตัวประกอบไว้ให้แม่นเลยนะคะ เพราะเราต้องนำมาใช้ในเกมนี้ด้วยค่ะ เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ มีจำนวน 12 และ 20 เพื่อนๆช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ ว่ามีจำนวนนับใดบ้าง ที่หาร 12 ได้ลงตัวคำตอบคือ 1 2 3 4 6 และ 12 ค่ะ แล้วมีจำนวนนับใดบ้างคะ ที่หาร 20 ลงตัวคำตอบคือ 1 2 4 5 10 และ 20 ค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตดูสิคะ ว่ามีจำนวนนับใดบ้าง ที่หารทั้ง 12 และ 20 ลงตัวจำนวนนับที่หารทั้ง 12 และ 20 ลงตัว คือ 1 2 และ 4 ค่ะ ซึ่งเราเรียกจำนวนนับ 1 2 และ 4 เป็นตัวประกอบร่วม หรือตัวหารร่วมของ 12 และ 20 ค่ะ มาที่ข้อของพิมพ์กันบ้างค่ะ มีจำนวน 12 18 และ 24 มีจำนวนนับที่หาร 12 ลงตัว คือ 1 2 3 4 6 และ 12 แล้วจำนวนนับที่หาร 18 ลงตัวล่ะคะ มีจำนวนใดบ้าง คำตอบคือ 1 2 3 6 9 และ 18 ค่ะ ต่อมาคือ 24 จำนวนนับตั้งแต่ 1 ถึง 24 มีจำนวนใดบ้างที่หาร 24 ลงตัวคะ จำนวนนั้นคือ 1 2 3 4 6 8 12 และ 24 ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูจำนวนนับที่หารทั้ง 3 จำนวนได้ลงตัวกันค่ะ ซึ่งจำนวนนั้นคือ 1 2 3 และ 6 ค่ะ แสดงว่า 1 2 3 และ 6 เป็นตัวประกอบร่วม หรือตัวหารร่วมของ 12 18 และ 24 ค่ะ เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะ ว่าตัวประกอบร่วม หรือตัวหารร่วมคืออะไร จอยมีคำตอบมาให้ค่ะ ตัวประกอบร่วม หรือตัวหารร่วม คือจำนวนนับที่หารจำนวนตั้งแต่2จำนวนขึ้นไป ได้ลงตัวค่ะ เพื่อนๆคะ วันนี้เราไม่ได้จะมาหาตัวประกอบร่วม หรือตัวหารร่วมจากกระดานจำนวนนับเท่านั้นนะคะ แต่เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรจากกระดานจำนวนนับกันอีก เพื่อนๆมาติดตามกันได้ หลังกิจกรรมกบแสนซนค่ะ คลิกปุ่มกิจกรรมแล้วไปกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้อยากรู้กันแล้วล่ะสิคะ ว่านอกจากกระดานตัวประกอบจะใช้ในการหาตัวประกอบร่วม หรือตัวหารร่วมได้แล้ว ยังใช้ทำอะไรได้อีกบ้าง มาติดตามกันเลยค่ะ พิมพ์มีจำนวน 10 และ 14 เริ่มจากหาตัวประกอบร่วม หรือตัวหารร่วมของจำนวน 10 และ 14 กันก่อนค่ะจำนวนนับที่หาร 10 ลงตัว คือ 1 2 5 และ 10 ค่ะ ส่วนจำนวนนับที่หาร 14 ลงตัว คือ 1 2 7 และ 14 ค่ะ แล้วจำนวนนับที่หาร 10 และ 14 ลงตัวล่ะคะ คือจำนวนใดบ้าง คำตอบคือ 1 และ 2 ค่ะ เอ๊ะ 1 และ 2 จำนวนใดมีค่ามากกว่ากันนะ คำตอบคือ 2 ใช่ไหมคะ จะเห็นว่า 2 เป็นตัวหารร่วมที่มากที่สุด ตัวหารร่วมที่มากที่สุด เราเรียกว่า ตัวหารร่วมมาก หรือหอรอมอค่ะ ดังนั้น หอรอมอของ 10 และ 14 คือ 2 ค่ะ กระดานตัวประกอบนี่ดีจังเลยนะ นอกจากจะหาตัวหารร่วมได้แล้ว ยังใช้ในการหาตัวหารร่วมมาก หรือหอรอมอได้ด้วย ใช่และจะจอย ซึ่งวิธีการหาหอรอมอที่เราหาจากกระดานตัวประกอบนี้ เราเรียกว่า การหาหอรอมอโดยวิธีหาตัวประกอบจ้า เพื่อนๆ คะ เราลองมาหาหอรมอโดยวิธีหาตัวประกอบของจำนวนนี้กันนะคะ จำนวน 11 และ 23 ต้องเริ่มจากหาตัวประกอบของทั้งสองจำนวนก่อน เริ่มจาก 11 จำนวนที่หาร 11 ลงตัว คือ 1 และ 11 และจำนวนนับที่หาร 23 ลงตัว คือ 1 และ 23 ค่ะ ซึ่งตัวหารร่วมของ 11 และ 23 คือ 1 เพียงจำนวนเดียว ดังนั้น หอรอมอของ 11 และ 23 คือ 1 ค่ะ การหาหอรอมอโดยวิธีหาตัวประกอบไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเก่งมากเลยค่ะ สามารถหาหอรอมอจากจำนวนที่พิมพ์นำมาฝากถูกหมดทุกข้อเลย ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาสรุปความรู้ที่ได้จากคาบนี้กันแล้วค่ะ การหาหอรมอโดยวิธีการหาตัวประกอบ สามารถหาได้ดังนี้ค่ะ 1. หาจำนวนนับที่หารจำนวนที่กำหนดให้แต่ละจำนวนได้ลงตัว 2. หาจำนวนนับที่เป็นตัวหารร่วม หรือตัวประกอบร่วม ซึ่งก็คือจำนวนนับที่หารจำนวนตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปได้ลงตัว 3. หาตัวหารร่วมที่มากที่สุด หรือหอรอมอของจำนวนที่กำหนดให้ เพียง 3 ขั้นตอน เราก็สามารถหาหอรอมอจากวิธีการหาตัวประกอบได้แล้วค่ะ เพื่อนๆ คะ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปทำกิจกรรมเพื่อทดสอบความรู้ในคาบนี้ กับกิจกรรมฉายเดี่ยวแล้วล่ะค่ะ ไปพบกับกิจกรรมฉายเดี่ยวกันเลยค่ะ การหาหอรมอโดยการหาตัวประกอบไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่เพื่อนๆทราบไหมคะ ว่าการหาหอรอมอมีวิธีอื่นด้วยนะคะ ในคาบหน้าเราจะมาเรียนการหาหอรอมอโดยวิธีแยกตัวประกอบค่ะ วิธีนี้จะเป็นอย่างไร เพื่อนๆอย่าลืมติดตามกันนะคะ แต่คาบนี้จอยและพิมพ์ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะนักเรียนจากการที่นักเรียนได้ดู YouTube เรื่องของหอรมอนะคะ ยากไหมคะ ถ้ายังไม่เข้าใจกลับไปดูซ้ำอีกรอบนะคะ เมื่อเข้าใจแล้วให้นักเรียนทำงานตามที่คุณครูมอบหมายในแต่ละวันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ